ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเขียวหวานกันนะคะ วัตถุดิบมีไม่มากเลยค่ะ มีมะเขือ โหระพา ใบมะกรูด พริก และกะทินะคะ เนื้อสัตว์ และผงคนอร์แกงเขียวหวานค่ะ ขั้นตอนนะคะ เราต้องตั้งกะทิ โดยใช้หัวกะทิให้เดือดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราใส่เนื้อสัตว์เข้าไปค่ะ ผัดจนเนื้อสัตว์เริ่มสุกนะคะ ผัดกับหัวกะทินะคะ เมื่อหัวกะทิและเนื้อสัตว์ได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ เนื้อสัตว์เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปไม่ต้องกะเอานะคะ ไม่ต้องใส่จนเกินไปนะคะ ให้มีความนัวๆของน้ำกะทิเราด้วยนะคะ เราใส่น้ำกะทิหมดกล่องเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เราก็มีผงคนอร์แกงเขียวหวานของเรา ใส่ไปหมดซองเลยนะคะ คู่มือก็มีอยู่ข้างๆค่ะ โดยใช้เนื้อสัตว์กี่กรัม น้ำกะทิประมาณกี่กล่องนะคะ นี่เราใช้1ต่อ1หมดเลยค่ะ กะทิ1กล่องนะคะ และเราก็เคี่ยวไปจนน้ำกะทิเดือดนะคะ พอเดือดจนได้ที่แล้วนะคะ อาจจะชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ใครชอบเค็มเติมน้ำปลาเข้าไปค่ะ หรือเกลือนะคะ และเมื่อเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเข้าไปเลย เราจะต้มจนมะเขือเริ่มสุกนะคะ ไม่ต้องถึงกับเละค่ะ ให้ทุกอย่างสุกเคี่ยวงวด นัวๆกันไปเลยจ้าใครชอบมากินมะเขือเยอะๆก็ใส่ไปตามจำนวนนั้นได้เลยนะคะ กินมาก ชอบกินก็ใส่ไปเยอะ แต่ก็ไม่ต้องเยอะเกินจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบโหระพาใบมะกรูดและพริกลงไปค่ะ เดือดจนได้ที่นะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราแทบไม่ต้องปรุงเลย เพราะเรามีผงแกงเขียวหวานจากคนอร์นี่เอง